สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ App Solar Energy อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดมินนะครับเขามีกิจกรรมพิเศษให้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับกินเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าคอมนะครับสำหรับเชิญเพื่อนนะครับ แต่นี้ผมกดรับก่อนนะครับ การกดรับกำไรทุกอย่างนะครับ เราไม่ต้องมากดรับทุกชั่วโมงก็ได้นะครับ มาวันหนึ่งกดรับหนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับที่ว่านะครับ เเวลาเราเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ ให้เราเชิญเพื่อนนะครับหนึ่งคนนะครับ เชิญเพื่อนนะครับ โดยเชิญทางนี้นะครับ ไปที่ฉันนะครับ นี่นะครับ ไปที่ฉันนะครับ เราก็ไปแชร์นะครับ ไปแชร์ ไปแชร์ตรงนี้นะครับ งานเชิญนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยชวนเพื่อนนะครับ เนี่ย เนี่ยแล้วก็ copy ตรงนี้ไปเชิญนะครับ อ่าเชิญเพื่อนแล้วได้อะไรครับหนึ่งนะครับแอดมินตอนนี้เขามีกิจกรรมให้ทำนะครับ คือเชิญหนึ่งคนได้สองร้อยบาทนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนคนที่เชิญมาเขาซื้ออุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นเชิญ เพื่อนหนึ่งคนนะครับ ซื้ออุปกรณ์ขั้นต่ำนะครับสองร้อยตัวนี้ อ่ะเราได้สองร้อยทันทีนะครับ โดยใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ กดเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับ เข้ากลุ่มไปเลยนะครับ เมื่อเข้ากลุ่มไปนะครับ เราก็จะไปเจอหน้าในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับ สักครู่ครับ อ่ะเมื่อเราเข้ามากลุ่มแล้วนะครับ เราจะมาเจอหน้ากลุ่มพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ คนจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกิจกรรมนะครับ ที่แอดเขาโพสต์ไว้นะครับ เลื่อนลงมาครับ สมาชิกในนี้นะครับเขาก็ถอนกันแล้วเขาก็โชว์นะครับ ว่าเขาถอนกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับว่าแอดมินเขาทำให้ทำกิจกรรมอะไรให้เรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทุกคนทำกิจกรรมนะครับ คือเชิญเพื่อนมาซื้อหนึ่งคนนะครับ เราได้สองร้อยเนาะ ชวนสองคนมาซื้อสองคนได้สี่ร้อยนะครับ ซื้อขั้นต่ำสองร้อยนะครับ ซื้อสิบคนนะครับ ชวนมาซื้อสิบคนนะครับ รางวัลเงินสด สองพัน บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยเราสามารถติดต่อได้ที่แอดคนนี้เลยนะครับ App Solar Energy นะครับ นี่ App Solar Energy ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อเราทำกิจกรรมเสร็จเราแอดไลน์ เขาไปนะครับ คนที่เข้ามานะครับ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ก็เข้ากลุ่มนี้เสร็จนะครับ ไลน์ที่ App Solar Energy ยี่สิบสาม นี่อยู่ตรงไหนนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ นี่ข้างบนนี้นะครับ นี่กดมาปุ๊บ นี่ พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งหน้าให้เราแอดไลน์คนนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปแล้วก็จะไปแอดไลน์นะครับ จะเจอกับ แอดมินที่เขาทำโปรโมชั่นให้นะครับ เราก็ เชิญใครแล้วเราก็แคปไปนะครับ เพราะว่าเราเชิญคนนี้มาซื้ออุปกรณ์แล้วนะครับ เขาจะให้ เป็นโค้ดนะครับ เราก็มากรอกใส่เนาะ เรากรอกใส่เราก็รับ สองร้อย นะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับกิจกรรมดีๆนะครับ ใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครมานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครก็สมัครแล้วแต่ยังไม่ได้เชิญเพื่อนก็ไปเชิญกันนะครับ กิจกรรมง่ายๆนะครับ รับเงินสดง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ